เฮ้ยโยสวัสดีพี่ๆหนุ่มๆน้องๆที่น่ารักของพี่กันทุกคนเลยนะครับ อยู่กับผม Beauty Channel นะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Blox Fruits นะฮะ วันนี้เราจะไม่ได้จะมาหาผลปีศาจหรือหาน้องคนในน้องภูมินะครับ ผมเมื่อกี้ผมไม่ได้เรียกว่าไอ้น้องภูมินะครับ ก็ผมไม่ได้ตั้งใจเรียกนะครับ เผลอเผลอเรียกนะครับ ขออภัยนะครับ ไม่ได้จะมาหาน้องภูมินะครับ เราจะมาทดสอบสังคมแทนเนาะ ก่อนจะทดสอบสังคมก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนไปทดสอบสังคมอีกอย่างหนึ่งคือ ไปดูผลก่อนนะ เพราะว่าผมเริ่มเบื่อแล้ว เฮ้ยแกน้อย ทำไมเกมมันแหลกอย่างเงี้ย อ่ะ ไปอยู่เกาะนู้นเลย ไป วาร์ปเลยเนาะ อย่าฉันคือนินจาที่หายตัวได้ ขออภัยด้วยนะ เมื่อกี้ผมพูดว่าวาร์ปนะครับ นินจาอะไรว่าวาร์ปได้ โอ้ อ่ะ ก็มาแล้วนะ เฮ้ย อะไรอะไรอะไร อะไรอะไร เฮ้ยผมใส่ไข่เหรอ ผมใส่ไข่ผมซื้อนะท่านผู้ชม 1 ชั่วโมง 4 นาที ขายปะ เฮ้ย ขายว่ะท่านผู้ชม เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ยผมใส่ฟ้าขายแบบวะ เอาไม่อากาวิตี้ เอาไม่ เอาไม่เลยอ่ะ ผมซื้อไว้ในยามฉุกเฉินเนาะ เอาโอเค ซื้อไปเลย พอดีเงินรวยนะ ตังอยู่2,100,000นะครับ ก็ซื้อผลสายฟ้าได้นะครับ เอ้า ผมไม่ได้ตีนะท่านผู้ชม ไปทดสอบสังคมกัน เฮ้ยแชงคูดเกิด ตีแชงคูดก่อนเลยเนาะ ไม่เอาไม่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 เดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อ เบื่อในการรอไปนู่นไปนี่อะ ทดสอบดูนะครับ ทดสอบ เมื่อกี้มีน้องคนหนึ่งไม่ใช่อ๋อนี่นี่อ๋อใช้ผลดักๆนะครับไฮถ้าเขาตีเราเราก็ตีกลับนะครับ ถ้าเขา FC ผมก็ดีนะก็ดีขอบใจนะครับ อะไร ไอ้ยตีข้าดีเดี๋ยวน้องเขารู้ว่าเราใช้ผลแสง ทดสอบผลนี้ก็ได้อะ ไอ้น้องตีพี่ไหม เหมือนจะไม่ตีเนาะเหมือนเขาจะขยันฟาร์มกันเนาะ โอเควิน้องคนนี้มีผลดักๆก็ดีนะครับดีเลยเอาไปฟาร์มนะครับ มีใครอยากตีนี่ไหม มีใครอยากตีบอสคิงคองหรือเปล่า ตีเปล่าเดี๋ยวพี่ช่วย อย่าเข้ามาอยู่ใกล้พี่ดีน้อง น้องอย่าเข้ามาอยู่ใกล้พี่น้องครับ โอ้ยน้องตายแน่มึง เอ้า เฮ้ยฟันทีหนึ่งตายเลย ผมน่าจะมีผลฟินิกซ์เนาะหิวเลือดน้องให้ครับ แต่ผมไม่มีผลฟินิกซ์อะ ไปเหมือนคนนี้เขาจะไม่ตีเรานะครับโอเค ไปก็ต่อไปกัน ก็ตรงนี้น่าจะมีคนอยู่อะ ไม่มีครับท่านผู้ชม เราไปดูเกาะสกายเปียกันไหม อ่ะว้าไปเนาะไป วาร์ปไปเลย ชวิง ไอเดี๋ยว ท่านผู้ชมครับตรงนู้นมีคนนะท่านผู้ชม จะตกละ ถ้าตรงนู้นไปนึง ตรงนู้นโอเคเราจะไปตรงนู้นกันครับ ทดสอบว่าเขาจะตีเราหรือไม่นะครับ ผลเกิดปะอ้าวเดอะซอเกิดเว้ย ผมไม่ตีนะไม่ตีครับเดอะซอเดอะซึงนิมิกตีนะครับ ดูเหมือนว่าน้องคนนี้เขาก็จะใช้ผลแสงด้วยเนาะ โอเคเหมือนเขาจะไม่ตั้งใจตีเนาะ รอให้เขาฟาร์มเสร็จเนาะ เปิดหาคีย์ไว้ เพื่อเขาตีเราแล้วเราต้องใช้ดาบ อะไรเขาเขียนว่าวัดเหรอ ผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษเรื่องอังกฤษนะครับ ดูดิน้องคนนี้จะตีเราไหม อะไรอ่ะ เครื่องหมายงง เขาจะตีเราหรือไม่ผมไม่รู้นะผมไม่พิมพ์อะไรนะครับ ตีไหม อะไรเขาพิมพ์อะไรอ่ะ HEYBRO คืออะไรอ่ะ เอาง่ายๆคือเขาไม่ตีเราเฮ้ยตรงนู้นมีคนหนึ่งคนไป เขาไม่ตีเราถือว่าเขามีน้ำใจเอ้ยใจบุญนะครับ ไปเอา คนนี้ตีไม่ได้เพราะว่าเขาปิด PVP เมื่อกี้เขาเพิ่ง ฆ่าตัวตายไปนะครับตรงนี้มีโค้ดนะครับโค้ด1เบลีนะครับเพื่อ ถ้านายตีเราเราก็ตีนายนะเขาไม่ตีนะครับโอเค ตรงนี้มีคนไหมไม่มีลองขึ้นไป ถึงยอดฟ้าเลยนะครับ เอาเฮ้ยทำไมภาพเป็นอย่างนี้เนี่ย ไม่มีตรงนี้ไม่มี แล้วหลายคนก็ไม่เชื่อนะฮาคิพี่ตันแล้วเหรอตอนนั้นผมเคยบอกไปต้นคลิปเนาะ ใครไม่เชื่อเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเลย มันอยู่ซบนะครับ เนี่ยฮาคิผมตันแล้วนะครับ 5,000 นะครับ เห็นไหมเนี่ยตัวเลข 5,000 เนี่ย ยับตันแล้วนะโอเค แต่มองได้ก็ดีนะครับ อู้ไกลด้วยอัพก็อต enel เราไปเกาะเอ้ย ให้ผลปีศาจเหรอ เฮ้ยเย็ดแค่ เฮ้ย ท่านผู้ชม อ้ายผมดีใจอ่ะ กินผลสั่นสะเทือนไหม ที่จริงผมก็อยากกินนะท่านผู้ชม กินดีไหมอ่ะ เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยไปแจกน้องคนนั้นดีกว่าเนาะ เฮ้ยผมไปแจกน้องเขาดีกว่า จะไปแจกน้องเขาจะไปแจก ผมไม่กินนะผมไม่กินครับผมไม่กิน มีน้ำใจให้กับน้องๆผมมีน้ำใจให้กับน้องๆนะครับ ไปที่เกาะลิงเนาะเราจะไปแจกผลให้กับน้องเขานะครับ เพื่อให้น้องเขาได้มีผลใช้นะครับ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะท่านผู้ชมเจอผลสั่นสะเทือน ไปกันเลย เฮ้ยนี่ก็เลยนะท่านผู้ชมดวงดีนะ เจอผลสั่นสะเทือนดีครับ ดีดี น้องเขายังอยู่บ้านดูดิ เอาเฮ้ย หาคีเป็นไรเนี่ย เจอน้องเฮ้ย โอ้ยหาคีมึงเป็นอะไรของมึงวะ หนู ไปก่อนหนูดีกว่า น้องคนนี้เหมือนเขาจะมีผลปีศาจใช่ไหม ลองปิดหาคีดู ไอสัตว์นี่ปิด PVP ไปก่อนเวลเริ่มต้นเนาะโอเคไปก่อนเวลเริ่มต้นโอ้คนนี้มีผลฟินิกซ์ด้วย ก่อนเริ่มต้นนี้น่าจะมีคนอยู่เนาะ น้องไม่ต้องซื้อนี่ น่าจะเป็นคนเพิ่งเล่นเนาะ คนเพิ่งเล่น นม เอาไหม นมเอาไหม อยากได้เหรอ ให้นะครับให้ ไป ให้ครับ โอเค กินให้พี่โชว์ดิ กินนี่ปล่อยพลังปล่อยพลัง ปล่อยพลังสิ เอ้ยเอาเท่ว่ะเฮ้ย ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆยาวๆนะครับโอเค อยู่บ้านนะครับไปไหนมาไหนสวมใส่แมสด้วยนะครับโอเคสวัสดีครับบายเย่วู้ สวัสดีครับผม ดูน้องเขาดิอาจ๊ะ อันนี้เป็นผลสายพลังพิเศษนะอุ้ยเท่ว่ะ นี่น้องดูพี่มีผลเสงเอาบอกพี่มีผลเสงอะ <laughs> สวัสดีครับบายครับบายแล้วเย่ โหปิวเลย แรงนะนี่เนี่ย สวัสดีครับ